ทำไมถึงไม่ทำงาน อยากโดนไล่ออกใช่ไหม ที่เฮียดุที่เฮียว่า เพราะว่าเฮียรักเข้าใจหรือเปล่า เฮียอยากให้มงคลเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นกว่านี้ เห็นไหมนั่นน่ะ ลูกค้าก็ต่อแถว รอเฮียไปคิดตังค์อยู่ แต่ทำไมมงคลถึงยืนทำ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียออกมาเคลียร์แป๊บนึงเฮียขอจัดการก่อนนะ ไม่เจอนม ไม่เจอนมเอาแล้วไง มงคลทำพิษชาเฮือง โอ้ยเจอนมอีกแล้วมงคล เอาเลยครับกลับมาเปิดร้านกันต่อ part ห้าไปเลย let's go กลับมาแล้ว สดชื่นจริงๆเลยโอ้ยสุขใจทุกครั้งที่ได้กลับมาที่ร้านนะจ๊ะว่าไงมงคลทำไมยืนเหมือนยามเลยวะ <laughs> เป็นพนักงานเติมของจริงปะเนี่ยทำไมรู้สึกแต่งตัวเหมือนยามแล้วก็มายืนหน้าร้านด้วยเนี่ยรู้สึกแบบโอ้สวัสดีครับผมรปภเปียกเป็นไงบ้างโอ้ my god ร้านเป็นยังไงสุขใจดีอยู่หรือเปล่าเฮียไม่อยู่ช่วงนี้มีขโมยขโจรเข้ามาไหมฝึกบริหารร้านไว้นะเปียกนะเข้าใจไหมนี่เฮียมาคุยกับเปียกก่อนเลยนะถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยร้านเราทำกำไรกอบโกยได้เราจะไปขยายธุรกิจที่ประเทศอื่นเปียกต้องคอยบริหารจัดการเองเฮียทิ้งหน้าที่นี้ไว้ให้เปียกโอเคนะนี่เรารู้กันแค่สองคนนะนายคือผู้สืบทอดโอเคคิดเงินให้ดีอย่าให้ขาดตกบกพร่องอันนี้ขอ close ไว้ก่อนเอาเลยต้องสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมเมื่อกี้คุยกับลูกจ้างผมอยู่นะครับทำหน้าที่เฮียอยู่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ห้านะครับวันนี้ผมมี plan ที่จะขยายร้านนะครับขยายร้านเสร็จก็จะมาจัดแจงคลังสินค้าตรงนี้ด้วยเพราะว่ายิ่งมีคลังสินค้าที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่าไหร่เจ้ามงคลเนี่ยมันจะสามารถมาหยิบของได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็ยิ่งเรามีของเติมมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถขายสินค้าได้อย่างต่อเนื่องก็คือลูกค้าจะไม่ประสบปัญหาการหาสินค้าไม่เจอนั่นเองเออแต่ตรงนี้อะไรอะทำไมมันว่างวะเออพาสต้าโอ้ my god พาสต้าไม่มีหรือนี่เอาละขออนุญาตสั่งของก่อนเลยนะครับผมเปิดมาทุก part เราต้องสั่งของก่อนแล้วก็ยิ่งมา part นี้ผมบอกเลยว่าผมจะต้องสั่งของให้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อเติมสต็อกสินค้าให้เต็มนะครับเออแต่ว่าตอนนี้เงินเรามีอยู่สามร้อยว่ะอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะทำเลยก็คือน่าจะต้องจ้างจ้างพนักงานมาอีกคนหนึ่งมีเปียกแล้วก็มี มี มีปื๊ด <laughs> เปียกกับปื๊ดไงเออใช่โอ้โหสองคู่หูดูโอในการทำงานเดี๋ยวขอดูก่อนเลยนะว่าการที่จะจ้างปื๊ดเนี่ยมันต้องมีโอ้โห ร้านเลเวลยี่สิบเลยอย่างนั้นเหรอร้านเลเวลยี่สิบการคิดเงินก็มีอยู่สามร้อยหกสิบสองนะครับอีกแป๊บเดียวนะอีกแป๊บเดียวก็จะครบสี่ร้อยแล้วโอเควันนี้เรามาขยายธุรกิจกันเลยขอขอตัวก่อนนะครับผมขออนุญาตซื้อของก่อนเลยเออน้ำอุ้ยวันนี้น้ำขึ้นราคาเอามาดีกว่านี่แน่ตังจะพอป่าวะโซดาขึ้นราคาแล้วก็นมแพ็คขึ้นราคานะครับไปก่อนเลยแล้วก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบมับเขาให้ อ่าจากนั้นที่เหลือตอนนี้เราเหลือเงินอยู่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทผมจะสั่งของที่ขาดนะครับเอ่อเหมือนจะเป็นพาสต้าเนาะพาสต้าอุ้ยพาสต้าตรงนี้ก็มีนี่หว่าผมว่าเราต้องเอาป้ายตรงนี้ออกว่ะทำไมเราถึงต้องเอาป้ายออกใช่ไหมครับเอ่อเพราะว่ามงคลเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะจำป้ายราคานะว่าของอยู่ตรงไหนมันก็จะเอามาเติมตรงนั้นคือถ้าสมมุติว่าของมันอยู่ตรงนี้มงคลก็จะต้องเอาของมาเติมตรงนี้เมื่อกี้มันมีป้ายพาสต้าอยู่สองอันไงมีสองที่นะครับผมเดี๋ยวรอสินค้าใหม่มาเราจะเอามาวางตรงนี้เพราะฉะนั้นเอาพาสต้าตรงนี้ก่อนเลยโอเคมาเออโซสั่งพาสต้าต่อต้าอาจจะต้องสั่งมาสองเนาะแล้วก็มีอะไรอีกครับผมมีที่เหลือโหมีข้าวบาสสมตีกับสปาเกตตี้ข้าวบาสสมตีกับสปาเกตตี้ผมสั่งมายังวะเหมือนอ๋อสั่งมาแล้วนี่นะอ่ะสั่งเพิ่มแล้วกัน <laughs> ก็ของมันขาดอะเออก็สั่งเพิ่มแล้วกันสั่งเหลือสามสิบสองดอลลาร์ สามสิบสองดอลลาร์ละ จ่ายค่าเช่าไม่ทันเฮ้ยไม่เป็นไรครับผมเออเจ๊เจ๊คนเก็บค่าเช่าแป๊บนึงผมขอโทรถามก่อนนะสักครู่ ฮัลโหลครับป้าติ๋มใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
เออคือว่าผมค้างค่าเช่าป้าหน่อยได้ไหมครับผมคือตอนนี้เงินผมเหลืออยู่สามสิบสองบาทแต่ว่าค่าเช่าที่ป้ามันค่อนข้างแพงนิดนึงมันตั้งสามสิบห้าบาทนะป้า ป้าป้าฮัลโหล เฮ้ยชิบหายแล้วเปียกป้าตัดสายไปแล้ว ซ้ายขวาเฮ้ยนี่ป้าปะเนี่ยโอเคเฮ้ยมงคลมงคลเข้าไปซ่อนในร้านก่อนเร็วเดี๋ยวป้ามาตามทวงนี่ <laughs> โอ้ไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่า <laughs> งั้นอ่าเราจ่ายสาธารณูปโภคไปก่อนนี่ค่ะ โอเคโทรหาป้าใหม่ เออฮัลโหลครับป้าคือผมไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าแต่ว่าผมจ่ายค่าไฟไปแล้วนะป้านะป้าโอเคนะพอที่จะอลุ่มอล่วยให้กันได้เนาะ
โอเคจ้า แต่อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ถ้าถ้าถ้ามีครั้งที่สองล่ะป้า
ก็อย่าให้มีครั้งที่สาม
หรือถ้าผมมีครั้งที่สามล่ะป้า
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
แม่โอเคป้าติ๋มน่าจะให้อภัยเราแล้วเพราะฉะนั้นผมไปจัดของก่อนนะเอาจริงมงคลนายมาช่วยเราจัดได้ไหมนายจะได้รู้เองไงว่าไอ้ของตรงไหนมันอยู่ตรงไหนบ้างของตรงไหนมันอยู่ตรงไหนไม่ใช่ของชิ้นไหนมันอยู่ตรงไหนบ้างเพราะฉะนั้นเดินไปเก็บเดี๋ยวนี้ เฮ้ยโอเคว่านอนสอนง่ายจริงๆลูกจ้างบริษัทนี้บริษัทปะวะเราเปิดเป็นบริษัทได้ยังยังแต่ในอนาคตไม่แน่นะเออว่าแต่ผมเอาข้าวบาสมตีวางไว้ไหนวะเมื่อกี้ผมต้องเข้ามาเล่นบ่อยๆเนี่ยถ้าสมมติว่าผมไม่ได้มาเข้าร้านเลยเนี่ยผมจำไม่ได้จริงๆนะว่าอันไหนมันอยู่ตรงไหนบ้างผมขออนุญาตจัดของแป๊บนึงนะครับ time script let's go เอาเลยครับตอนนี้ก็ผมจัดของด้านหลังครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือหน้าที่ก็คือมงคลต้องจัดของเข้าร้านนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราไม่มีอะไรแล้วเราไปเริ่มกัน ฮะ ฮะเฮ้ยผีหลอกอะไรอะ ผมเพิ่งเปิดร้านเมื่อกี้เอง What the heck อะไรกันครับเนี่ยเอาแล้วเดินเข้าร้านแบบนี้เลยแต่เวลามันสามทุ่มเอาชิบหายแล้วเอาไงดีวะเปิดร้านมันแบบมืดๆอย่างเงี้ยเหรอใช่เหรอแล้วผมต้องเปิดไฟก็คือมันก็เปลืองค่าไฟด้วยต้องเปิดดูข่าวนะเนี่ยไปดูข่าวว่ามีสุริยุปราคาหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่า ป้าติ๋ม โอ้ my god ป้าติ๋ม ป้าติ๋มทำอะไรกับร้านของผมเนี่ยมงคลไม่แบบตื่นตระหนกหน่อยเหรอจริงแล้วเปียกเปียกเปียกเห็นเหมือนเฮียไหมเมื่อกี้พอเฮียเปิดหน้าร้านปุ๊บมันมืดเลยอะเปียกเฮียคิดมากนะเฮียเฮียจะตาฝาดก็ได้ไม่นะเปียกอาจจะเป็นสุริยุปราคาก็ได้เฮียสุริยุปราคาเหรอตอนเนี้ยเหรอ น่ากลัวจริงเลยโอ้โหลูกค้าเข้าคนเดียวครับผมถ้าผมปิดร้านตอนนี้คือเจ็ดสิบห้าโอ้ my god แล้วคือผมต้องจ่ายค่าพนักงานนะเดี๋ยวผมให้ดูค่าพนักงานเนี่ยผมต้องจ่ายให้รายวันแปดสิบดอลลาร์นะครับแล้วก็มงคลต้องเก้าสิบดอลลาร์ถ้าเราปิดร้านตอนนี้ก็คือเปียกกับมงคลจะไม่ได้ตังค์ครับเปียก วันนี้เอายี่สิบห้าบาทได้ไหมเฮียเฮียจะโกงเปียกอีกแล้วเหรอเฮียไม่มีตังค์ฮะเฮียโดนป้าติ๋มแกล้งฮะเปียกพี่เปียกเข้าใจเฮียหน่อยนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเฮียมาเฮียไปคุยกับมงคลก่อนมงคลวันนี้เอายี่สิบได้ไหมเฮีย คือ ผมทำงานมาก็เหนื่อยนะเฮียลูกเมียผมก็มีทำไมเฮียถึงทำกับผมอย่างนี้ไปไปโทษป้าติ๋มได้ไหม <laughs> ไม่รู้หรอกเว้ย กดไปกดอย่างน้อยไอ้สองคนนี้มันก็ยังอยู่กับเรา <laughs> ผมผมค้างค่าจ้างเหรอวะเออ โอ้โหค่าเช่าชิบหายป้าติ๋มและสองคนนี้จะทำงานนะวะถ้าผมเปิดร้านไปอ่าแต่ว่าของเติมเต็มหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีอะไรแล้วผมเปิดร้านเลยแล้วกันมา let's go ขออนุญาตตั้งใจทำงานก่อนนะครับผมฮึบมาโอเคป้าติ๋มไม่แกล้งผมแล้วถ้าผมจะจ้างแคชเชียร์เพิ่มอีกคนผมต้องให้ร้านถึงเลเวลยี่สิบแค่ อีกแป๊บเดียวขออนุญาตฟาร์มยาวๆเลยนะครับไว้เจอกันตอนร้านเลเวลยี่สิบแล้วก็ตอนที่ผมคิดเงินลูกค้าเสร็จเรียบร้อยไอ้ let's go โอ้ตัดบัตรด้วยนะครับผมเออเออใช่ทุกคนผมจำได้ว่าเมื่อ part ที่ผ่านมาเนี่ยผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมมีคนบอกว่าพี่ครับถ้าตัดบัตรเนี่ยเราสามารถกดคีย์บอร์ดได้เออเดี๋ยวผมจะ insert คีย์บอร์ดขึ้นมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าคีย์บอร์ดผมมันมันมันกดค่อนข้างยากคือผมอาจจะชินกับอ่าแป้นที่มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แป้นที่ผมเอ่อใช้อยู่เนี่ยเออ โอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคือไอ้มูเหมียวตอนนั้นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เออมันพูดติดติดขัดขัดก็คือผมจะถนัดแป้นที่มันมีตรงโซน number ครับตรงโซน number อยู่ขวามือแต่ว่าแป้นที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ยมันไม่มีโซน number เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะ insert ขึ้นมานั่นแหละก็คือถ้าเวลาจะกดเลขมันต้องไปกดด้านบนนะซึ่งผมไม่ค่อยถนัดนะครับอ๋อแล้วก็ไอ้ถังขยะน่ะผมเหมือนผมจำได้ว่ามีคนบอกว่าถังขยะมันย้ายได้ใช่ไหม ไอ้ part ที่แล้วเนี่ยผมย้ายไม่ได้นะครับผม part นี้ก็ยังย้ายไม่ได้อยู่ เพราะว่าการที่จะย้ายถังขยะได้มันต้องลง mod สินะ ผมลงไม่เป็นอ่ะแล้วผมกลัวว่าถ้าลงมาปุ๊บเกมมันอาจจะเสียด้วย mod ที่ผมลงมีแค่ mod ภาษาไทยนะครับมีแค่ mod ภาษาไทย ไม่รู้ว่ามันลงเหมือนกันไหมถ้ามันลงเหมือนกันก็ก็ดีนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไป ไม่ใช่ไม่ไปมามาทำไมไอ้ป้านนาโลนวลน้องไม่ต้องกลับขึ้นมาแทบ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 เฮียเป็นอะไรอะเฮียอารมณ์สุนทรีไงเปียกเวลาที่ลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยเราได้ยินเสียงเพลงลูกค้าก็จะเดินช้อปปิ้งเพลินมากขึ้นลูกค้าอาจจะซื้อของเยอะขึ้นก็ได้นะเปียกโอเคเฮียเพราะฉะนั้น เปียกทำอะไรอะเปียกกำลังร้องเพลงไงเฮียโอเคเปียกงั้นเรามา โว้ยินดีต้อนรับเช้าวันที่แสนสดใสและเช้าวันใหม่นะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะตัดไปถึงเลเวลยี่สิบใช่ไหมไม่ไหวแล้วผมอยากคุยคือมันมันอยู่เงียบๆไม่ได้อะมันเล่นเกมนี้แล้วมันมันเพลินนะผมมีความสุขมากนะเวลาผมเล่นเกมเนี้ยผมก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะ happy นะครับผม happy เหมือนกันทุกคนน่าจะมีความสุขเหมือนผมนะครับเฮ้ยลืมเลยไปจ่ายเงินป้าติ๋มก่อนป้าติ๋มผมโอ้โห ป้าทำไมค่าเช่ามันขึ้นน่ะป้าติ๋มโอ้ what the hell มีขึ้นค่าเช่าด้วยเหรอไม่ได้ป้ายนี้มันสามสิบห้าแล้วป้ายนี้มันมันห้าสิบได้ไงอะโทรเลยโทรโทรแป๊บนึงแป๊บนึงเคลียร์ก่อนเลย ฮัลโหลป้าคือคืออะไรเนี่ยทำไมค่าเช่ามันไม่เท่ากันอ่ะมันควรเท่ากันทุกวันไม่ใช่เหรอป้า
ช่วงนี้ของมันยังมีราคาขึ้นราคาลงเลย ค่าเช่ามันก็ต้องมีเหมือนกันแหละ
มันใช่เหรอวะป้าโอ้โหโอเคไม่เป็นไร โลกนี้มันช่างอยู่ยากเออโอเคผมจ่ายให้เออเออโอ้โหนี่มันขูดรีดขูดเนื้อกันอีกแล้วเออผมยังไม่ได้ขยายคลังเลยอ่ะโอเคผมขยายคลังสินค้าก่อนเอ้ยเดี๋ยวนะเรามีพื้นที่อยู่ครับเราแค่ซื้อไอ้ shelf มาก็พอวางไว้ตรงนี้เลย shelf ใหม่รู้สึกได้กลิ่นป้ายแดงอ่าเดี๋ยวซื้อมาอีกสาม shelf นะครับผมก่อนที่เราจะเปิดร้านเนี่ยเราต้องเตรียมของให้พร้อมต่อการเปิดร้านนะจ๊ะเราจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายทีหลังเพราะนั้นเราจะได้แบบคิดเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นถึงแม้เราจะมีเปียกแล้วเนี่ยแต่เราก็ยังต้องช่วยเปียกคิดเงินอยู่นะเพื่อที่จะจ้างจ้างปื๊ดมามีคลังสินค้าเยอะแล้ว shelf ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นผมน่าจะขอใช้เวลาในการจัดสต็อกตรงเนี้ยให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้น เอาละตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัดคลังสินค้าให้มันเป็นระเบียบเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมเอ่อตรงนี้ผมจะให้ shelf แรกเนี่ยเป็น shelf ของตู้น้ำดื่มนะครับผมตู้น้ำดื่มก็จะเป็นอ่าพวกตรงไหนล่ะตรงนี้ตรงนี้อ่าพวกตู้น้ำดื่มเฉพาะข้างล่างนะครับผมเป็นน้ำอัดลมอ่าน้ำอัดลมกับน้ำเปล่าตรงนี้ผมจะให้เป็น shelf แรกก็คือตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเมนูอาหารเช้าของหวานกับของคาวนะครับอันนี้เป็นเหมือนเหมือนเหมือนของคาวอ่าอาจจะเช่นอ่าแป้งแดงตรงนี้เอ่อขนมปังน้ำมันสปาพวกสปาเกตตี้บัสข้าวข้าวบัสสมตีข้าวเฉยๆอันนี้แป้งนี่หว่าแป้งแล้วก็พาสต้านะครับอันนี้จะจัดอยู่ในหมวดของคาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าในหมวดของหวานนะเช่นซาสุอันนี้ก็เป็นเนทูร่านะครับผมจะเป็นเนทูร่าอยู่นะจ๊ะอันนี้ก็เป็นกาแฟคั่วเข้มกาแฟนี่อยู่ในหมวดของหวานป่าวะถึงแม้มันจะขมแต่มันก็เติมน้ำตาลได้ยังไงเล่าเยอะอันนี้ก็เป็นชานะครับผมชาก็เติมน้ำตาลได้เช่นกันอ่าส่วนแถวสุดท้ายตรงนี้น่าจะเป็นอ่าพวกที่ต้องอยู่ในตู้แช่นะครับก็จะเป็นพวกชีสอ่าไข่น้ำส้มนะครับพวกนมน้ำแอปเปิลอะไรอย่างนี้แต่ในอนาคตน่าจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกส่วนข้างหลังตรงนี้ก็เป็นเหมือนเหมือน shelf สำรองนะครับก็คือของอันไหนที่มันเต็มอย่างเงี้ยผมก็เอายัดเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยปึ๊บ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 อ่าเข้าไม่ได้ผมก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเป็น shelf สำรองแต่ก็ในอนาคตก็น่าจะเป็น shelf หลักเหมือนกันนั่นแหละนะรอซื้อใบอนุญาตก่อนแต่ว่าตอนนี้ตังเหลือสี่สิบ <laughs> รีบเปิดร้านเลยไป let's go มงคลนายเป็นไรอ่ะทำไมนายถึงอ๋อนี่คือแอบอู้งานเหรอหืมทำไมกันนี่ เฮียให้เงินเดือนแกไม่พอเหรอทำไมแกถึงทำนิสัยอย่างนี้นี่ถ้าเฮียไม่เดินมาหลังร้านก็ไม่รู้เลยนะว่าเนี่ยแอบอู้งานอยู่ทำไมมันเป็นยังไงมงคลต้องให้ดุต้องให้ว่าทุก อี พี ต้องมีมงคลนี่ต้องตักเตือนหน่อยนะได้ยินเสียงตีดตีดไหมฮะตีดตีดนั่นคือเปียกกำลังทำงานอยู่นะนายจะเอาเปรียบเปียกไม่ได้กลับไปทำงานเดี๋ยวนี้ถ้าสุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้ำมันไม่ไม่เติมหรอน้ำมันเนี่ยเนี่ยไง น้ำมันรอบนี้เฮียจะใจอ่อนไม่ได้แล้วเห็นไหมโอ้โหลูกค้าบ่นว่าไม่เจอน้ำมันได้ยังไงฮะคนเติมของก็มีอยู่ให้มันได้อย่างนี้สินะ นี่การเป็นนายจ้างเนี่ยมันต้องดุต้องว่านะครับไม่งั้นลูกน้องจะทะเลถลายมันดีนะถ้าแบบว่าเราเป็นเฒ่าแก่ที่เด็กๆเขาเคารพนับถือใช่ไหมแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าทั้งเคารพนับถือด้วยแล้วก็เกรงกลัวเราด้วยเกรงกลัวในที่นี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าต้องดุต้องว่าตลอดจนแบบไม่เอาการเอางานการดุนี่ก็ดุให้พอประมาณครับผมดุได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าดุเยอะแต่อันนี้ก็คือมันมันจำเป็นต้องดุไม่งั้นก็ก็จะแอบมาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากที่จะดุจะว่าเขาหรอกแต่ถ้างานเขาทำออกมาไม่ดีมันก็จะเสียที่ตัวเขาเองในอนาคตถ้าเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วอ่ะถ้าเขาไปทำงานที่อื่นนี่ที่อื่นเขาอาจจะไม่ได้ใจดีแบบนี้นะเผลอๆเขาไม่ฟังเหตุผลอะไรแล้วเขาไล่ออกไปเลยก็มี ที่ว่าไปนี่ก็คือด้วยความเป็นห่วงล้วนๆเลยนะ ห่วงว่าร้านจะไปรอดหรือเปล่า <laughs> โอ้โหดีไงกลับมาแล้วโอ้ยอ๋อก็คือก็คือมงคลอยากให้เฮียทำเป็นตัวอย่างใช่ไหมว่าอืมไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเอาไปวางไว้ตรงไหนอ่าเฮียเข้าใจแล้วโอเคก็คืออย่างที่ผมบอกเลยครับผมอันไหนที่เด็กฝึกงานเขาไม่รู้เราก็ต้องทำให้ดูเป็นเยี่ยงอย่างก่อนนะครับในอนาคตเขาจะได้ทำตามเราได้ก็คือเหมือนกับเป็นการสอนงานนั่นแหละโอ้ยขอโทษนะมงคลที่เฮียดุนะขอโทษนะขอโทษนะไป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 กลับไปทำงานกันต่อ let's go โอ้ยแถวยาวมากเลยฝั่งนั้น เปียกฝั่งน่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมเชลมันว่างขนาดนั้นนะ เอา อย่าบอกนะ โอ้โหมงคล มงคลงอนอะไรเฮียปะเนี่ยโอ้แล้วเชลอย่างโล่งเลยมงคลเดี๋ยวครูผมอุตส่าห์จัดเชลให้มงคลแบบมงคลเฮียไม่อยากดุนายเป็นครั้งที่สองนะแต่ว่า ทำไมถึงไม่ทำงานอยากโดนไล่ออกใช่ไหมที่เฮียดุที่เฮียว่าเพราะว่าเฮียรักเข้าใจหรือเปล่าเฮียอยากให้มงคลเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นกว่านี้เห็นไหมนั่นน่ะลูกค้าก็ต่อแถวรอเฮียไปคิดตังค์อยู่แต่ทำไมมงคลถึงยืนทำ <laughs> ยืนอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ยไปทำงานได้แล้วโอ้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียออกมาเคลียร์แป๊บนึงเฮียขอจัดการก่อนนะ ไม่เจอนม <laughs> ไม่เจอนมเอาแล้วไง มงคลทำพิษชาเฮือง โอ้ยเจอนมอีกแล้วมงคลทำไมมงคลทำกับเฮียแบบนี้ แต่ว่าเรายังต้องสปิริตอยู่อะต้องสปิริตอยู่โอเคอ่ะขอบคุณมากนะครับผมรับหน้าสถานการณ์ให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรมากขึ้นก็ตามตอนนี้คือเด็กฝึกงานผมงอนผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรายังต้องมีสปิริตในการทำงานต่อไปขอบคุณมากครับผมไม่เจอพาต้าเออคือว่าคือว่าร้านขายปลีกปิดนะครับวันนี้ปิดนะครับผมก็เลยไม่มีของในการเติมนะครับผมเออเออไม่เจอโซดาต้องขอโทษด้วยครับผมต้องขอโทษด้วยครับ กัดฟันไว้ เฮียมูเหมียวการที่จะเป็นเถ้าแก่นั้นมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นสักวันหนึ่งแน่นอนในอนาคตแต่ไม่นึกว่ามันจะโอ้โหไวขนาดนี้ อ่าพอลูกค้าไม่เจอสินค้าเราโดนลบคะแนนด้วยนะเนี่ยเออลบไปแล้วแล้วทำไมมงคลถึงไม่ทำงานอ่ะโอ้โหไม่เจอโอ้โหไม่เจอแล้วเดินออกกันเพียบเลยอ่า อ่าไม่เป็นไรนะครับวันหลังเรียนเชิญใหม่ได้นะครับผมเออวันนี้ร้านเราอาจจะยังไม่พร้อมเนื่องจากว่าฝนตกนะครับแล้วก็อ่าร้านขายปลีกปิดนะครับปิดพอดีเลยแล้วก็ผมไม่มีรถที่จะไปนะครับเออ ลูกค้าหมดแล้ว ทำไมมงคลถึงไม่ทำงานเฮียไม่เข้าใจเลยเปียกเอาไงกับมงคลดีต้องไล่ออกเหรอไม่อยากไล่มงคลออกเลยอะมงคลก็เปรียบเสมือนดั่งคนในครอบครัวของเฮียแล้วเปียกว่าไง
ผมว่ารอดูอาการอีกวันพรุ่งนี้ดีกว่าเฮียเพราะว่าผมคิดว่ามงคลอาจจะป่วยก็ได้หรือไม่ก็ทะเลาะกับแฟนในวันนี้เลยไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน
อืมเอางั้นเนาะเปียกเนาะงั้นก็โอเคไม่เป็นไรวันนี้เราปล่อยไปก่อนเดี๋ยววันหน้าถ้าถ้ามีอีกวันเฮียไม่ปล่อยแล้วนะเปียก
โอเคก็แล้วแต่ดุลพินิจเฮียเลย
เอาตามนั้นไปเฮ้ย กลับมาทำงานแล้วเหรอ Holy fucking shit มงคลขอบคุณมากคือถ้าร้านขาดมงคลไปนี่คือเฮียเหนื่อยสุดๆเลยนะถ้าทุกคนจำไม่ได้ก็แบบลองไปดู อี พี แรกๆดู <laughs> มันโคตรปวดหัวมากเลยอ่ะโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเปียกเปียกเปียกมงคลกลับมาทำงานแล้วเปียก เออแป๊บนึงแป๊บนึงมงคลมา ไม่ไม่มีอะไรมงคลไม่มีอะไร ก็แค่ถามสารทุกข์สุขดิบเฉยๆ เฮ้ยแปลว่าเมื่อวานนี้มงคลอาจจะทะเลาะกับแฟนจริงๆอ่ะ
เห็นไหมล่ะเฮียผมบอกแล้ว
ต้องขอบคุณเปียกมากเลยนะเปียกนี่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเฮียอีกคือถ้าเกิดไม่มีเปียกเนี่ยมงคลโดนไล่ออกไปแล้วเนี่ยรู้ตัวไหม
ที่หลังเฮียก็แบบค่อยๆคิดเอ้ยมันมามันมา
เออโอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใช่ใช่ไหมเปียก
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้เปียกจะว่าไงนะ
ที่หลังเฮียก็เอ่ออย่าไปดุไปว่ามันเยอะลำพังชีวิตมันก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เฮียก็ค่อยๆทนุถนอมมันไปละกัน
โอเคโอเคอ่ะตามนั้นละเปียกงั้นเฮียเฮียเปิดร้านต่อแล้วนะ Let's go ไปครับผม
two thousand years later.
และในตอนนี้ผมมีเลเวลยี่สิบแล้วนะครับทุกคนลองสังเกตดูขวาบนนะครับแล้วก็ดูเงินผมด้วยโอ้ my god สองพันเก้า นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันหน่อยผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในร้านแล้วนะครับผม ว้าแป๊บอันน่ะมีอะไรแปลกไปมีอะไรแปลกไปโอเค <laughs> นี่ครับคือในระหว่างที่ผมฟาร์มเวลนั้นผมคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะขายของได้เยอะขึ้นแล้วก็ได้ไวขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะซื้อใบอนุญาตมาเลยดีกว่านี่นะครับผมได้ซื้อ shelf เพิ่มแล้วก็มีขนมมาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทีละอันเลยมันคืออะไรไอ้ข้างบนนี่คือเป็นเค้กนะครับผมเป็นเค้กข้างล่างอ่าตรงนี้ก็คือ เอ่อ อ่าเค้กเหมือนกันละมั้งอ่าด้านบนผมเรียกเป็นคุกกี้แล้วกันข้างข้างล่างเป็นเค้กนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นคอนเฟลกนะครับข้างล่างเป็นช็อกโกแลตแท่งนะครับเป็นเออไม่ใช่ดิเป็นช็อกโกแลตแผ่นนะครับแล้วก็มีลูกอมมาด้วยนะจ๊ะเป็นไงน่ารักไหมอันนี้น่าเป็นโซนขนมนะครับแล้วก็ตรงนี้ข้างหลังตรงนี้ผมจัดแล้วเป็นยังไงตรงนี้ก็ยังเป็นโซนน้ำเหมือนเดิมนะครับถ้าในอนาคตมีน้ำเพิ่มขึ้นมาก็จะเอามาไว้ตรงนี้แหละส่วนทุกอย่างทุกอย่างคิดว่าน่าจะคล้ายๆเดิมนะครับอ้าวไอ้ตรงนี้โอเคนมหมดนะครับอ่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยสั่งทีเดียวมีอะไรอีกของคาวตัวนี้เป็นของคาวตัวนี้เป็นของหวานแล้วเพิ่มโยเกิร์ตมานะครับไอ้เจ้าตัวนี้คือคือโยเกิร์ตนะเอ้ยผมลืมบอกโยเกิร์ตอยู่ในตู้แช่นะจ๊ะนี่สีชมพูตรงนี้เอาว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วส่วน ชั้นขนมนะครับชั้นขนมจะเป็นตรงนี้เลยแถวกลางตรงนี้ส่วนด้านซ้ายกับด้านขวาตัวนี้เอาเป็นเขาเรียกอะไรเป็น shelf เบ็ดเตล็ดนะครับเป็น shelf จำเป็นโอเคมานี่ครับผมเราจะทำการผมบอกว่าถึงเวลยี่สิบปุ๊บเราจะจ้างพนักงานมาเพิ่มคนหนึ่งใช่ไหมการจ้างงาน มาแล้วแคชเชียร์คนที่สองของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งมับ ไอ้ปื๊ดเออปื๊ดมาแล้วโหปื๊ดหน้าเหมือนเหมือนเปียกมาก <laughs> เป็นฝาแฝดใช่ไหมแบบเปียกปื๊ดปื๊ดเปียกโอเคผมเข้าใจผมเข้าใจทีนี้ก็คือคิดว่าน่าจะขยายร้านเพิ่มใช่ไหม mission ของเรา success ไปสองอย่างเลยก็คือการจัดคลังสินค้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเอาเป็นหนึ่งติ้งแล้วก็จ้างปื๊ดนะครับผมจ้างปื๊ดมาก็เอาไปอีกหนึ่งติ้งฝากสอนงานน้องปื๊ดด้วยนะเปียกเข้าใจไหมเออเฮียสอนงานเปียกยังไงเปียกก็สอนงานปื๊ดอย่างนั้นแหละโอเคนะต่อไปนะครับเหลืออย่างสุดท้ายที่เราต้องทำใน อี พี นี้ก็คือการขยายร้านนั่นเองผมขออนุญาตเลยแล้วกันนะอ่าคลังสินค้าขยายไปแล้วหูพันสองเลยเหรอ ไป กด ซื้อ ใช่เอ้า เอาไม่ใช่เหรอโอ้ใช่ผมไปขยายข้างหลังเอาแล้วประตูตรงนี้เปิดแล้วเหรอ Oh my god เอ้าเข้าออกสะดวกแฮะทีนี้มงคลจะเดินมาเติมของทางนี้ใช่ป่ะมันเดินมาได้หรอน่าจะเดินมาได้หรือเปล่าเออต้องต้องรอเปิดร้านนะครับผมต้องดูว่ามงคลจะเดินมาทางนี้หรือเปล่าอ๋อต้องการเจริญเติบโตไอ้ยาตรงนี้นี่เองพันห้าไอ้เหลือสองร้อยโอเคมาดูกันเลย อ๋อตรงนี้เหรอข้างหลังเออผมต้องขยับ shelf โอเคขยับ shelf กับตู้แช่ไม่เป็นไรครับผมขอเวลาผมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเอาตรงนี้เป็นแผงน้ำอ่าเป็นตู้น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับออกมานิดนึงโอเคตรงนี้เป็นตู้น้ำตรงนี้เลยชิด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 แหน โอเคน่าจะหมดแล้วโอเคตู้น้ำมีอยู่สองตู้นะครับจริงๆมันมีสามตู้แหละแต่ว่า <laughs> ผมผสานเซลล์ไอ้ตู้นี้ตรงนี้จะเป็นตู้พวกน้ำอัดลมนะครับมีโยเกิร์ตนะครับผมเป็นแบบว่าตู้ชงตู้แช่นะครับเยื้องออกมานิดนึงเป็นเอ่อ เป็นของหวานจริงๆผมอยากให้มีของหวานทุกอย่างเลยนะตรงเนี้ยนมมันก็มันก็กินกับของหวานได้อะแต่ว่าสปาเกตตี้กับข้าวบาสมตีนี่เดี๋ยวต้องย้ายนะครับผมเดี๋ยวรอเอ่อมีของมาเพิ่มก่อนเอออันนี้เอาไว้ไหนดีอะอันนี้เอาไว้ไหนดีเหรออืมไว้ไหนดีวะ โอเคผมจัดไว้ก่อนแล้วกันทุกคนคิดเห็นยังไงก็เดี๋ยวรอคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับว่ามันโอเคไหมมันเป็นยังไงหรือไม่ไม่ไม่ผมว่าเอาขนมปังไว้ด้านหน้าไอ้พวกของทำกับข้าวนะครับเอาไว้ด้านหลังมันโล่งไปอ่ะไอ้มันไม่มีอะไรอยู่ตรงกลางเลยเว้ยถ้าสมมุติว่าผมอ่าจัดติดกำแพงให้หมดอ่ะเอออย่างนี้แล้วกัน มาอยู่ตรงนี้ให้หมดเอาประกบเลย ประกบเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนจัดของแล้วเราให้มงคลจัดมงคลฝากด้วยนะจ๊ะโอเค ก็เป็นหนึ่ง shelf ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวหา shelf มาเติมตรงนี้แต่ผมยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรมา <laughs> มาวางไว้ตรงนี้นะครับอาจจะต้องซื้อใบอนุญาตเดี๋ยวเป็น part ต่อไปตอนนี้น่าจะได้แล้วเปิดอีกวันหนึ่งไหมเออเปิดอีกสักวันหนึ่งดีกว่าก่อนไปนะครับเพราะว่าด้านหลังก็โอเคแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวผมขยับนิดนึงดีกว่าให้มงคลมันมีทางเดินด้วยคนอาจจะสงสัยว่าพี่มูคือเงินเหลือสี่สิบพี่มูจะขายอะไรไม่ต้องห่วงครับผมเพราะว่าอะไรอย่างนั้นเหรอผมสต็อกของไว้เพียบแล้วยังไงเล่าด้านหลังตรงนี้ บอกเลยว่าหวานหมูแถมของอ่าที่อยู่บน shelf ข้างหน้าก็เต็มละอ่ะเป็นไงเหลือเหลือแค่ไอ้ shelf เนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่เนี่ยเอา shelf นี้มาแล้วก็เอาตู้มาอีกไหมว่าเปิดร้านเลย ติ๊งดิงมาแล้วโอ้โหทีนี้ผมก็จะไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ Passive Income ยังไงแล้วเดี๋ยวผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าลูกค้ามาหยิบของแล้วเนี่ยไอ้เจ้ามงคลมันจะเดินมาทางนี้วะมาแล้วมาแล้วลูกค้าคนแรกมาแล้วยินดีต้อนรับเลยครับโอ้ยินดีต้อนรับเลยจ้า supermarket เปิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวอีกนิดนึงจะขยายใหญ่ขึ้นไปผมน่าจะต้องกินตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยมันมันมันขยายไปได้ถึงไหนวะผมว่าน่าจะขยายแบบไปได้ไกลๆเลยเออน่าจะแบบตรงนู้นเลย <laughs> เฮ้ยนี่ไง มงคลมาเดินเติมของแล้วครับมงคลเลยอุ้ยเดินข้างหลังแบบนี้โอเค จะได้แบบว่าไม่ขวางวิสัยทัศน์หน้าร้านนะครับผมเออบางทีมงคลเดินมาผมก็นึกว่าลูกค้า <laughs> กำลังจะต้อนรับอย่างดีเลยโอเคโอ้ยแบงแบงแบงมามาปื๊ดปื๊ด มาแล้วลูกค้าคนแรกของปื๊ดปื๊ดคิดเงินดีๆนะปื๊ดเฮียไม่ได้ฝึกงานให้นะถ้าอยากเอ่อจะเรียนรู้ก็ไปถามจากเปียกเอานะโอ้โหผมไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคนผมแบบอ๋อเดินสบายอ่าเราปลอมตัวเป็นลูกค้าดีกว่าโอ้ยหิวจังเลยหิวจังเลยโอ้ยเจอร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเราเราเราจะเนียนนะครับเราจะเนียนเราจะไม่ให้อ่าเด็กๆเรารู้ใส่ชุดและผมเปลี่ยนใส่เขาเรียบร้อยอืม อืมเดี๋ยวต้องหักคะแนนเดี๋ยวต้องหักคะแนนปกตินะถ้าถ้าสมมติว่าลูกค้ามาเนี่ยเราต้องพูดเบาๆถ้าสมมติว่าลูกค้ามาเนี่ยต้องพูดยินดีต้อนรับนะครับเฮ้ยมูมาดยินดีต้อนรับอย่างนี้ไม่พูดนะโอ้ยหยิบของดีกว่าโอ้ยนี่กินของหวานโอเคกินของหวาน หยิบไปด้วยหยิบให้หมดเลยตรงนี้หยิบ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 เรียบร้อยโอ้ยอากาศร้อนอากาศของ ของไม่เติมอย่างนั้นหรอต้องฟ้อนของเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไปดูมงคลเดี๋ยวต้องไปดูมงคลรับบทเป็นแบบว่า checklist <laughs> อืมของขาดเพียบเลยนะ มงคลอยู่ไหน มงคล อยู่ที่ไหนมันแอบอู้งานวะมันแอบอู้งานแน่ๆผมว่าใช่ใช่แน่เลย มงคล ฮึ นั่นไงเล่า มันอู้งานจริงด้วยมึงอู้งานอีกแล้วเฮียออกไปเดินเล่นแป๊บเดียวปลอมตัวเป็นลูกค้ามานี่ไปใส่ใจเลยเหรอเอาอีกสักปาบหนึ่งไหมฮือทำไมชอบเป็นอย่างนี้สอนไม่รู้จักจำอุ้ยเดี๋ยวนะนี่เฮียเหรอเนี่ยเฮ้ยทำไมเฮียหน้าตาเปลี่ยนไปไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเฮียแค่ปลอมตัวแบบว่ามาทดสอบพวกแกเฉยๆว่าแกจะทำงานหรือเปล่าสรุปพวกแกก็ไม่ทำงานสินะโอ้โหแล้วดูของ <laughs> โอ้ my god ของไม่ฟ้อนเลยเชื่อไม่มีคนเติมของแล้วมงคลมันยืนโอ้โห my god โอเคถอดชุดถอดชุดมาละกลับมากลับมาเฮียกลับมาแล้วโหยฟืนไฟไม่เปิดเลยนะพวกนายอืมมงคลมันก็แอบอู้งานอยู่ข้างหลังให้ปื๊ดกับเปียกรับหน้ากันอยู่สองคนเนี่ยนะใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้อย่างนี้ต้องหักเงินเดือนแต่อืมเปียกกับปื๊ดได้ทำงานดีมากอันนี้ต้องขึ้นเงินเดือนหรือว่ามงคลมันเหงาวะมงคลเหงาหรือเปล่าหรือว่าเราต้องหาเพื่อนมาให้มงคลดีเออเอาเป็น part หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยว <laughs> นี่วางไฟตรงนี้จะได้สว่างสวัยนะจ๊ะโหวางไฟเบี้ยวด้วยไม่เป็นไรโอ้ร้านดูคึกคักมากแต่ของจะหมดแล้วเนี่ยมงคลมันไม่เติมของจริงจังอะเนี่ย โอ้ยมัน <laughs> ทะเลาะกับแฟนอีกแล้วแน่เลย <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเฮียเติมให้ไปสะสางธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยผมเอาวางไว้ไหนวะโอเคตรงนี้โอเควันนี้เดี๋ยวรอลูกค้าหมดก็ลาจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมวิวลูกค้าเยอะๆแล้วเด็กใหม่ระหว่างปื๊ดกับเปียกนะครับต้องดูการทำงานโอเคสำหรับวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขนะครับนอนหลับฝันดีกินข้าวให้อร่อย Have a good day นะจ๊ะจุ๊บๆ